อ่ะ คุณนุ รับเช็คเรียบร้อยแล้วเหรอคะ
เรียบร้อยแล้วครับพี่หมอนขอบคุณมากครับพี่
โอ้ยไม่ต้องขอบคุณหรอกเพราะว่าพี่ว่าคุณนุเนี่ยทำงานให้พี่คุ้มค่ะสมควรแล้วที่จะได้รับค่าตอบแทนที่ดี ไม่เหมือนกับพวกพนักงานกระเรวราชแถวๆนี้ ที่ทำอะไรก็ไม่ได้เรื่องสักอย่าง
ไออพี่หมอนเขาด่าแกแน่
กูด่ามึงนั่นแหละ เป็นไง วันก่อนตรวจอักษรผิดไปอีกคำหนึ่งแล้ว
อุ้ย
ฉันเคยสั่งให้แกท่องว่าอะไร
จรรยาบรรณถ้าไม่มีกูตกงาน
อ๋อ ขอซองขาวพี่หน่อย
พี่หมอ พี่ครับจะไล่ผมออกแล้วผมขอโทษผมขอโทษพี่ผมขอโทษ
ไม่ใช่จะไล่แกออกฉันจะเอาซองเนี่ยไปใส่เงินทำบุญงานศพให้ญาติ
ตกใจหมดด้วยจะไล่ผมออก
แต่ถ้าครั้งหน้าแกตรวจอักษรผิดอีกเนี่ยแกโดนไล่ออกแน่ๆฉันขอให้แกท่องไว้อีกประโยคหนึ่ง ถ้ากูผิดซองขาวมาหากูแน่ ท่องให้ขึ้นใจ โอ้ยไอ้โอ๊ต
เอาตายแล้วเหรอ
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเดี๋ยวนี้มันรักเมียของมันมากถึงขนาดพกรูปเมียมาทำงานด้วย
อ๋อ
เปล่าแล้วครับพี่น้องครับผมพกเอามาไว้ดูครับพี่น้องครับ
ดูไว้เป็นกำลังใจในการทำงานว่างั้นเถอะ อุ้ย
กูจะเอาไว้ดูเพื่อว่าตราบใดที่กูทนอีนี่ได้นะก็ไม่มีอะไรในโลกนี้ที่กูจะทนไม่ได้อีกต่อไปครับพี่น้องครับ
ดูตามสบายนะคะ
ขอบคุณครับพี่ครับ
จ้ะ
ขอบคุณครับ
เฮ้ยพักแฟง พี่น้องครับวันนี้มีถ่ายแบบแล้วครับ นี่ถ้าขาดในแบบเนี่ยเรียกอู๊ดเลยนะครับพี่น้องครับ
ได้ นี่ถ้าเกิดว่าโฆษณาอาหารหมาเมื่อไหร่เรียกพี่อุ๊ดไปถ่ายได้เลยถ้าเป็นนายแบบให้ได้
ถุย
คุณนุคะ
ครับ
คุณนุ paint ตัวเป็นไหมคะ
ก็ครับ
ทำไมอ่ะจะเขียนเกตเพิ่มเหรอจ๊ะตาเธอ
อ๋อค่ะพอดีว่าพรุ่งนี้เพื่อนเค้กเขาจะมีงานเลี้ยงปาร์ตี้อะค่ะ
ครับ
ก็เลย concept เขาเนี่ยจะเป็นแบบ body paint ก็เลยกะว่าจะจ้างคุณนุเนี่ยไป paint ตัวให้เพื่อนหน่อยอะค่ะ
อ๋อ
แล้วว่าแต่พรุ่งนี้คุณนุว่างไหมคะ
ได้ครับก็ว่างครับ
อ่ะเรา <laughs> คุณนุคิดราคายังไงเอ่ย
อ๋อไม่แพงแล้วคนกันเองรู้จักกัน
ปัดโตยจะไปพึ่งคุณดูทำไมเล่าฉันเองก็เพ้นตัวได้นี่งานครั้งล่าสุดนะเอาสีทาที่ลิ้นพ่อเพ้นทั้งตัวเลย
โอ้โห ไอ้วอกนี่ดูไปแล้วเนี่ยมันก็เหมือนตัวเหี้ยเหมือนกันนะครับพี่น้อง
แต่บ้า
ลามก
พี่อุ๊ด
ตามบายแล้วพี่ครับ
พี่อุ๊ด อยากไปดูเขาเพ้นตัวป่ะ ผมมีวิธี
นี่ไงครับพี่น้องครับ กูบอกมึงแล้วใช่ไหมพี่น้องว่าจะไปอยู่ใกล้ไอ้ยมมาก ความชั่วมันโดดสิงตัวกันได้ครับพี่น้องครับ
ไปดูคนเดียวแล้ว
เดี๋ยว ให้พี่ลี่ไปด้วยสิเดี๋ยวพี่ลี่เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเรือได้เพ้นตัวเนี่ย
ตกลงว่าลี่จะไปกับพี่จริงนะลี่
ไปสิครับพี่น้องครับ
ลำเลย